เรียนได้ตามสบายถ้าพี่มาตอนนี้แล้วพี่สาย มันมีที่จอด ใช่ค่ะพี่ส่งไปได้เลย เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดูโคตรโคตรแบบว่า traffic jam มาก
วนคราวนี้อะไรครับ
พี่ว่าจะไปรับแม่ได้ไงก็คือล่มเขา ล่มก็อยู่ตรงนั้นนะที่นวดอะ
เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ทุกคนดู ฝนตกบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
นี่ขนาดฝนตก คนยังเยอะขนาดนี้เลย
ฝนตกคนเยอะมากเลยนะครับ เป็น นักท่องเที่ยวนะครับ
โอ้
คนท่องเที่ยวเยอะมากเลยทุกคน
เนี่ยร้านขนมจีนร้านนี้
โอเค
ไปซื้อเลยถ้าจะกิน
ไหนอ่ะ
ร้านนี้เลย
คุณทุกคนดูร้านส้มตำ ว้าว
เอาใส่ถุงไปกินนู่นแล้วกันเนาะ
อือฮึ เธอของกินเยอะมาก
อ่า ขนมจีน เอากี่ชุด
กินแล้วส้มตำดีค่ะ
น้องพีทกินขนมจีนไหม กินไหม กินขนมจีนไหม
พี่ Seng น่าจะ
ได้
จีนน้ำยาหยวกกล้วยจ้า
ไม่กิน
สาม
ส้มตำก็มีนะคะ เลือกทานได้เลยจ้า เมนูแนะนำไปตำโอ๊ตปล่อยจ้า
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ช้อนด้านนู้นตะเกียบเออ
พี่ Seng ไม่รู้กินไหม
พี่เสงกินไหม
ตะเกียบขึ้นมาให้ลูกค้าด้วยสิลูก
พี่เสงกินปะ
น้องคะเราตะเกียบแป๊บหนึ่งนะลูก
ฮะ กินอะไร
นมจีน
ขนมจีนหยวกกล้วยไหม
อ๋อ เอาลองก็ได้พวกเรา
ห้าค่ะห้าชุด
อร่อยนะคะ
เอาเอาใส่ถุงค่ะ
จีนน้ำยาหยวกกล้วยจ้า
ใช่
ผักรวมได้ไหมคะพี่
อะไรนะคะ
ผักรวมได้ไหมคะ หรือว่าแยกคะ
ได้ค่ะได้
หยิบผักได้เลยค่ะ
อันนี้อะไรครับที่เป็นมันๆ
ส้มตำก็อร่อยนะคะข้าวเหนียวจ้าห่อละสิบบาทจ้า
อ๋อข้าวเหนียว นี่น่ารักเลย
หิ้วถ่ายรูปได้เลยนะลูก
คนเยอะมาก
ทุกคนอันนี้เป็นข้าวเหนียวนะ นี่
ผู้สูงอายุเอามาฝากนะคะห่อสวยมากเลย
ข้าว ข้าวเหนียว
<laughs> ข้าวเหนียว
น่ารักมาก
นะครับ
กระจายรายได้กระจายรายได้
ค่ะ
กระจายรายได้
อุ๊ยขอโทษค่ะ
เด็กผู้สูงอายุมีรายได้หมด
เขามีถ้วยบ่
อ่ะถ้วยเรากินอยู่ในเต็นท์เรามีถ้วยไหมล่ะ ถ้ากินอยู่นี่กินไม่ได้บอกเลย
เดี๋ยวพวกเราซื้อของ
ขยะฝากหลัง
ทุกคน
ไปก่อนนะ
ร้านได้เลยค่ะลูกค้า
หายใจไม่ออก
อืม
ลูกค้ามีขยะฝากหลังร้านได้ทุกร้านนะคะ
เอาอีกไหม
ขนมจีนและส้มตำดีคะ ที่เขารออะไรลูก
ขนมจีน
อ๋อรอขนมจีนทานนี่นะคะ
ค่ะ
ใส่ใส่ใส่ปิ่นโตให้ลูกค้าก่อนสิลูกถุงใส่ที่หลัง เออลูกค้าเขาใส่ผักอยู่
เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
เอออุ้มเลย ยืนรอลูกค้าอยู่ โอ้โหลูกเก็บตังค์ทอนตังค์ด้วยอุ้มสิลูก รับได้เลยค่ะร้อนนะลูก
พอแล้วนะ
อืม ค่ะ
เดินไม่ได้มั้งสามสิบบาทจ้าช้อนด้านนู้นนะคะ เจ๊ดูเช็ดช้อนเอามาเติมให้ลูกค้าเลย
จืดปะ น้ำปลา
เหมือนจะไม่ต้องเติมอะไรนะ
เดี๋ยวดอกทอดค่ะ
อ่ะซื้อเสร็จยัง
ร้านกาแฟอ่ะเนี่ยติดร้านกาแฟฝั่ง
อะไร
สิบห้าบาท ถ้าแช่ตู้เย็นอยู่ได้นาน
อืมน่ากินจัง โอ้ ว้าว น่ากินมาก อืม พี่จ๋าอย่าดึงไส้หนู พี่จ๋าอย่าดึงไส้หนู ได้ไหม มา